มาสวนสัตว์เนี่ยแล้วอยากจะมาเที่ยวพร้อมอุดหนุนอีกจำนวนมากครับ
ค่ะ
นะ นะแปลงหมูเด้งให้เป็นทุน
<laughs> ตอนนี้เป็นซอฟต์พาวเวอร์อยู่แล้วนะคะ
นะ
เอาละค่ะ นี่คือทั้งหมดของรายการข่าวเป็นข่าววันนี้นะคะ วันนี้เราจะปิดท้ายด้วยภาพโขลงช้างป่าที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะคะ ส่วนเราสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้เอาขนมมาฝากกันนะคะ เป็นขนมที่ต้องบอกว่าทำจากคนไทยค่ะ แล้วก็เป็น